สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมุกจะไปไหน
ฟังผลสอบ
ฟังผลสอบกับพี่เน่แล้วก็พี่หมิวก็ไปด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
น้องมุกจะเอาที่เท่าไหร่ น้องมุกจะเอาที่เท่าไหร่คะ
ไม่รู้
ไม่รู้ เอาที่ที่หนึ่งเลยไหม ตอนนี้ฟันหน้าก็หายไปหมดแล้ว พี่เน่เอาที่เท่าไหร่ลูก
ไม่รู้
แล้วน้องหมิวฟังวันไหนคะ
ฟังวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดวันนี้เรา วันนี้เราก็กำลังจะไปที่โรงเรียนน้องมุกกันนะคะโรงเรียน
นี่น้องมุกเรียนซัมเมอร์
ใช่ วันนี้น้องมุกจะเกรดสี่กี่ตัวเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ
ไม่เอาสักตัว
ว้าย เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่โรงเรียนอะไรโรงเรียนหนู ขจรโรจน์วิทยานั่นเอง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าน้องมุกจะได้ที่เท่าไหร่นะคะ กับพี่เนเน่แล้วก็พี่หมิวก็เตรียมลุ้นวันที่เท่าไหร่นะลูก
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดโอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องน้องมุกอยู่ตรงไหนคะ ไปเอาไปลุ้นของน้องมุกก่อนว่าน้องมุกจะได้ที่เท่าไหร่ ตอนนี้กำลังรออะไรอยู่ รอลุ้นใช่ไหมรอลุ้นผลสอบ พี่เหมียวพี่เหมียวว่าน้องจะตกหรือจะได้ น้องมุกลุ้นได้ที่เท่าไหร่คะ เอาที่เท่าไหร่
มาน้องมุกแล้ว ใช่ค่ะ แล้วพี่เน่ก็มารุนด้วยกัน <coughs> มุก น้องมุก
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันลูก
ตึกที่นี่อันนี้คือตึกตึกที่น้องมุกจะอยู่ แล้วก็สลับตึกกัน
อ๋อ น้องมุกได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่พี่หมิวสามเท่าไหร่สามจุดหกหนึ่ง
สาม
อ้าวสาวๆปรึกษากันใหญ่เลยได้ที่เท่าไหร่ พอน้องมุกได้เกรดเฉลี่ย สามจุดหกหนึ่งค่ะ ของพี่เน่ได้สี่ศูนย์ศูนย์เลย อันนี้บอร์ดนักเรียนเหรอลูกไหนพี่เน่ อ๋อเห็นแล้วพี่เน่อยู่ข้างบนนู้น โน่นพี่เน่อยู่ข้างบนอยู่ไหนน้องมุกอยู่ไหน
น้องมุกนี่แถวตรง
ไหนน้องมุกอยู่ไหนลูก นี่น้องมุกอยู่ตรงนี้ ไหนหมิวชี้น้องดิ
นี่
คนที่เท่าไหร่คนที่สาม
รับรางวัล
อันนี้รางวัลเหรียญทองข้างบนรางวัลเหรียญทองข้างล่างรางวัลชนะเลิศแบบชนะเลิศแบบ
อ๋อ
ผ่านเกณฑ์อ่ะ
อันนี้เป็นบอร์ด อันนี้เป็นบอร์ดแบบว่า คนเก่ง
นั่นไงพี่นี่
พี่เน่ได้สี่หมดเลยอ่ะน้องโมกให้พ่อดูของหนู ตอนนี้กำลังประชุมอยู่ว่าใครได้ที่เท่าไหร่มั้ง น้องโมกได้ที่เท่าไหร่มั้งคะได้เกรดอะไรบ้างไหนเอามาดูดิ นี่ของเกรดเฉลี่ยของน้องมุกไหนแม่แม่เปิดให้เพื่อนๆดู นี่นะคะจะเป็นเกรดของน้องมุก
ได้แค่แปดสิบแปดเอง
นี่ไหนเกรดอะไรมั่ง เกรดสี่เกรดสี่
แปดสิบเก้าต่างประเทศแปดสิบเก้ามุกอะ
มีสองด้วย
เหรอ
โอเค อ่าเนาะ
ฟันน้องมุกก่อนฟันน้องมุก
อ่าต่อไปของพี่เน่บ้าง
ของมิเน่ได้อะไรมั่งลูกของมิเน่โชว์หน่อย
มีไหม
นี่ของมิเน่ได้สี่หมดเลยสุดยอดมาก
ต่างประเทศได้เท่าไหร่
น้องมุกต้องเรียนให้เก่งเท่าพี่เน่ให้ได้นะเนี่ยต่อไปเนี่ย
ของพี่หมียังว่างเปล่าอยู่
ของพี่หมิวยังนะคะ โอเค
เทศได้แปดสิบเก้าลูก คะแนนได้เก้าสิบ
ดีใจไหมที่ ไม่ตก
ไม่ตกแต่ได้อยู่ห้อง
ห้องธรรมดาไม่เป็นไรน้องมุกไม่ต้องเสียใจเพราะว่าคุณครูบอกว่าดีแล้วจะได้ไม่เครียดแต่พี่เน่ก็ได้สี่หมดพี่เน่อยู่ห้องห้องอะไรลูก
ห้องควีน ห้องควี
ห้องจริงเหมือนเดิม
น เย้นี่พี่
น้องมุกเดี๋ยวน้องมุกจะเรียนให้เก่งขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ปะ
จะเอาเดี๋ยวขึ้นปสามน้องมุกจะเอาห้องคิงให้ได้ใช่ไหมคะโอเค
พี่นี่บอกพี่นี่ขอเลขสองตัวจ้ะ
คุณพ่อปลื้มปิ่มไหม
รุ่มปลี
ปลื้มปิ่ม
พี่หมิวก็จงปรารถนาต่อไป
ปลื้มปิ่มกับคะแนนลูก
รุ่มปลีเลย
พี่หมิวก็จงปรารถนาว่าจะ
โอเคค่ะเพื่อนๆก็ฟังผลสอบกันหรือยังไม่รู้เนาะแต่พี่หมิวก็จะฟังวันที่เท่าไหร่ลูก
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดพี่หมิวจะไปฟังผลสอบแล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
พี่เน่เป็นไงลูก
บ๊ายบายมองกล้องยิ้มยิ้ม
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยพี่เน่
พี่หมิวบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย